กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ โอ้โห เปิดคลิปแบบนี้นะครับ ก็ วันนี้ผมจะมา พูดการเตรียมตัวไปคอนของผมในแฟนคอนวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะครับทุกคน แต่ผมไปวันที่ ยี่สิบแปด วันอาทิตย์ใช่ไหม ยี่สิบแปด เนาะ วันที่ แปด ธันวา สองห้าหกแปด นะครับ ก็ อืม ที่ผมไปได้นี่คือมีคนช่วยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ อยู่ ผมอยู่โซน A เลยนะครับ เอ สาม เนาะ เออ ก็หลัง วี ไอ พี อ่ะ เออ เกือบได้ วี ไอ พี แล้วนะครับ ก็บอกกี่สิ่งไม่รู้ แต่อาจจะนับได้นะทุกคน เออ ตามปุ๊บนะครับ เออ ตามนั้นเลยทุกคน วันนี้ผมจะมาบอกว่ามีกี่สิ่งที่ผมจะเตรียมไปนะครับ ว่าผมจะเตรียมตัวไปคอนยังไงนะครับ อย่างที่หนึ่ง บัตรคอนครับ ใช่ครับ บัตรคอนที่เราเพิ่งได้มานะครับ ซึ่งผมก็จะรอส่งทางไปรษณีย์นะครับ ผมรอนะครับ สายรอ สายรอนะครับ สายรอนะครับ รอบัตรไปรษณีย์มา เพราะผมขี้เกียจไปเอาที่คอน เพราะคนเยอะมากนะฮะ เยอะสุดๆไปเลยนะ อย่างที่สองนะครับ นั่นก็คือ เงินครับ ใช่ครับ เงินเผื่อไปซื้อของกระจุกกระจิกเนาะ หรือว่า แล้วก็เสริมซื้อกระจิกแล้วก็เพิ่มไปสัก สองพัน พันหนึ่ง อะไรอย่างงี้ ประมาณนั้นเนาะ ก็เก็บตังค์กันไปนะฮะ ไม่ต้องกลัวทุกคน สาม ค่ารถนะครับ ใช่ครับ ผมต้องคิดคำนวณค่ารถ ต้องอย่างต่ำ สามร้อย บาทนะครับ สามร้อย บาท อย่างต่ำเนาะ ค่ารถไปกลับเนาะ เพราะว่าผม ไม่ใช่พวกสายพักแรมเนาะ ผมก็ คือดูคอนเสร็จก็กลับบ้านเนาะ ก็กี่ทุ่มก็แล้วแต่ แต่กลับบ้านนะครับ กี่ทุ่มก็แล้วแต่กลับบ้านนะทุกคน อย่างที่ อย่างที่สี่นะครับ power bank ครับผม เรื่อง power bank เรื่องสายชาร์จ เรื่องอะไรต่างๆนะครับ พกเลย ผมพกสามก้อนเนาะ และอีกอย่าง แม่งก้อนละหมื่นแอมป์นะฮะ ซึ่งสายชาร์จเราก็เตรียมไว้อยู่แล้วเนาะ เราไม่ต้องพูดถึงเนาะ ไอ้เรื่องสายชาร์จเนาะ เรื่องที่ห้าครับผม เรื่องที่ห้านะครับ เมมเครื่องครับผม ไอ้เครื่องที่ถ่ายอยู่เนี้ย ผมเพิ่มแรมมาประมาณ เกือบร้อย ร้อยกว่ากิกเนาะ ก็เพิ่มมาแล้ว เดี๋ยวผมให้ดู นะครับ เออ ตามนั้นปุ๊บนะฮะ เออ ก็ ยัง ก็ยังเยอะนะ ไอ้เครื่องนี้ก็เหมือนกันนะ เครื่องนี้ผมเพิ่มสักประมาณ ประมาณให้สักประมาณ เหลือประมาณ สามสิบ เกือบ สามสิบ กิกเนาะ ก็ประมาณดีอยู่ ก็ยังดี เพราะว่าไอ้เครื่องที่ถ่ายได้แค่ หกพัน พันแปดสิบ พี เนาะ เออ ถ่ายแค่ พันสิบ พี แปดสิบ พี เนาะ ก็นั่นแหละตามนั้นนะฮะ ส่วนเรื่องหกนะครับ สัมภาระต่างๆนะครับ กระเป๋าครับทุกคน อ้าว เฮ้ย เพิ่งเอากระเป๋านี้ไป จริงๆไม่ใช่นะครับ เป๋าผมเป๋าสั่งใหม่อยู่ สั่งใหม่อยู่เนาะ แล้วก็ ถุงผ้านะครับ เก็บพวกกิฟต์เอาเวอะไรอย่างต่างๆนะครับ เพราะว่าอาจจะได้เยอะเนาะ ผมไปแต่เช้าเนาะ เออ แล้วไอ้ส่งผลกับข้อที่ ที่ power bank เนี่ยเนาะ ส่งกับข้อ power bank นี่ที่พกก็สามอันเนาะ เออ แล้วก็ที่ เจ็ด แท่งไฟครับ ซึ่งถ้าพอผมทำ fan-made ขึ้นมา ไปสั่งซื้อ fan-made มาเนาะเพราะว่าผมไม่ได้ซื้อบงอันใหญ่ไข่ต้มเนาะไม่ได้ซื้อไข่ต้มเพราะว่าผมไม่มีตังค์นะครับ ผมน่าจะไม่พอนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่เรื่องการยืมผมไม่น่าจะยืมใครได้นะ ใครยืมใครยืมขอหน่อยนะเออแล้วก็นี่ครับ ก็อย่างน้อยก็เหมือนอยู่ <laughs> ก็ก็คล้ายๆกันนะฟังชงฟังก์ชันเนาะแต่มันมันไม่คล้ายกันเพราะมันไม่นี่เนาะมันไม่ใช่ของจริงเนาะทุกคนแต่ก็แบบนี้ไปนะครับ ตัวห้ามผ่านนะครับ อ่ะ อย่างที่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้น เออ นี่คือเนี่ยครับโปสการ์ดนะครับ ไม่ใช่โปสการ์ดสิ photocard นะครับ ก็พกไปแน่นอนครับล้านเปอร์เซ็นต์ทุกคนผมบอกเลยพกแน่ล้านเปอร์เซ็นต์นะ เออ อันนี้แขวนคอไว้เลยนะครับ ต้องแขวนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ติดติดกระเป๋านะครับ เออ นั่นแหละ รามิโรล่าจริงๆมีคนอื่นอยู่นะ อยู่ในบั้มรวมนะครับ เออ แล้วก็เล่มอันนี้นะครับ ที่ผมถ่ายกันทุกครั้งนะ เออก็อยู่ในเล่มนี้เนาะ เออ เก็บกับ อ่า นี่นะครับ การไปคอนของผมเนาะ ก็มีเตรียมแค่นี้แหละนะครับ ของกระจุกกระจิกอย่างหูฟงหูฟังอะไรพวกนี้ผมเตรียมอยู่แล้ว มันต้องมีเนาะ และอย่างผมเนี่ย ไอ้เรื่อง power bank สามอันเนี่ยที่ผมบอกว่าไม่ไม่พอเนี่ย เนื่องจากอะไรรู้ไหม ผมเป็นพวกบ้าเล่นโทรศัพท์ทุกหลอดนะฮะ คือเดินไปที่ไหนมึงก็ต้องฟังเพลงนะครับ อืม ผมรู้รู้ว่า เออ สาม สามก้อนน่าจะไม่พอนะครับ แต่พกกับพกไว้ดีนะ อาจจะพกไปสักสี่นะทุกคน เออ ก็ ใครที่อยากติดตามผมก็ไปกดไลค์ กดแชร์ กด follow ไอ จี กดติดตาม TikTok กันด้วยนะครับสวัสดี สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับ helper ด้วยนะครับ โอ้ ว้าวว้าว ไม่ได้มีแค่นั้นทุกคน ไอ้ที่ผมพูดไปอ่ะ ใช่ มันไม่ได้มีแค่นั้นนะครับ มันมีนี่อีก ชุดเทเลทับบี้นะทุกคน ก็ เรียบร้อยนะครับ โดนป้ายยาจากคนในกลุ่มมาทุกคน ก็บนสตรีเหมือนกันนะ แต่ผมเป็นคนที่ชอบล้มแบบเทเลทับบี้มากนะผมเลยแบบ เออ กู กูรอดีกว่า กูรอจนออกกูซื้อเลยนะครับ ไปกันเถอะ บู้ แต่ แต่ก่อนนะ ผมใส่เชิ้ตดำแล้วก็ใส่ทับไป อาจจะร้อนหน่อยก็ทนทนได้เนาะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เออ เฮ้ย สวัสดีครับ บาย ไม่ต้องลาแล้ว